ล้อมดาววัยรุ่นมิตรแท้ประกันภัย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ความรู้ เรื่องทำไมต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ และมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร ไปฟังกันค่ะ การทำประกันภัยรถยนต์แบบระบุชื่อผู้ขับขี่ ช่วยสร้างความยุติธรรม ความปลอดภัย และความคุ้มค่าให้กับผู้ขับขี่ โดยเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมขับรถดีแบบอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์หลายด้านดังนี้นะคะ 1. ขับขี่ดี ได้รับรางวัล เป็นส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุด 40%ค่ะ ส่วนลด 40%ได้มาจากส่วนลดระบุชื่อผู้ขับขี่ และส่วนลดจากพฤติกรรมการขับรถดีค่ะ 2. ข้อดีเบี้ยประกันสะท้อนความเสี่ยงจริงค่ะ เนื่องจากมีการระบุชื่อผู้ขับขี่ บริษัทประกันภัยจะนำข้อมูลเฉพาะของผู้ขับ เช่น อายุเพศประวัติอุบัติเหตุ และพฤติกรรมการขับรถมาคำนวณเบี้ยทำให้คุณจ่ายเฉพาะตามความเสี่ยงที่แท้จริงค่ะ ไม่ต้องจ่ายแพง ข้อดีข้อที่ 3 ค่ะ ลดอุบัติเหตุด้วยแรงจูงใจ เชิงบวกนะคะ พฤติกรรมปลอดภัย เช่น ไม่ขับรถเร็ว ไม่เบรกกระทันหัน หรือไม่ใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถ สิ่งเหล่านี้ช่วยลดอุบัติเหตุ หากคุณลูกค้าเป็นคนหนึ่งที่ขับรถอย่างระมัดระวัง และมีวินัยการระบุชื่อผู้ขับขี่ในประกันภัยรถยนต์จะช่วยเพิ่มทั้งความคุ้มค่าและความปลอดภัยให้กับคุณ และรถของคุณอย่างแท้จริงค่ะ